สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ อยู่กับอู่ศิษย์เจริญการช่าง ช่างแก่มา 3 คัน คันนี้เป็นรถตีดิน แหมทำบัลลังก์มาด้วยขึ้น สวยงามครับ ใช้ตัวเดินแมงป่อง ช่วงล่าง 11 ลูก ใบแท็กเหลี่ยม ลุยโลมดีนะครับเนี่ย นี่ดูสไตล์ท่อ ศิษย์เจริญการช่าง มาเร็วไปเร็วครับ FC โอ้ มีตัวคลายคอด้วย ดูขุมพลังกันหน่อย พลังโบคู่ สวยจัด สายพานขึ้นตู้ครับ ตู้ปากคอสแตนเลสทั้งหมดครับ นี่ครับ โอ้โห สุดจริง ก็เอามารีวิวให้ชมครับ สเปคตู้ก็ 6 ฟุต 4 ปาก 3 เมตรครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับนี่ งานสวยๆต้องศิษย์เจริญการช่างครับ นี่ครับ ต้องยกให้เขาเลยครับงานนี้ ดูครับ ล้างกัดออกให้หมดครับ โอ้โห สวยทุกจุดบอกเลย ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ